ขอให้สนุกกับการสวมบทบาทนะคะ
คือพันอุ้มมาคุย
นึกว่าสภาของที่เนี่ยถ้าสมมติผมเลยมาแค่1 นาทีอ่ะเขาจะเข้มมาวะ น่าจะเข้มอยู่ไอ้เชี่ยรถเชี่ยอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ ควยถ้าที่นี่มีอุ้มเมื่อไหร่นะมึงกูจะบอกเลยนะไอ้เหี้ย ตำรวจไล่ยังไงวะเนี่ย แม่งเบรกก็กูคิดว่าแม่ง หยุดรถอะ ดูดิ เบรกแค่จึ๊กเดียวนะ ผมเบรกแค่จึ๊กเดียวนะ จึ๊กเดียวจริงๆอ่ะ เนี่ยหนึ่ง จ๋า โอเค ฮะ
จัดการเรื่องลูกเสร็จแล้ว
เอาเหรอโอเค
เฮ้ยลงเลยครับ
อะไร
ไอ้เหี้ยท่านขุนมาจากอะไรยุคกรุงศรีอยุธยาเหรอวะ
สวัสดีครับลุง
สมัยกรุงศรีอยุธยาล่มครั้งที่สองเหรอวะ
ไอ้เหี้ยนี้หมิ่นนะไอ้เหี้ยนี้หมิ่นนะไอ้สัตว์
แต่งตัวไอ้เหี้ยแล้วใส่กางเกงขายาวไปอีกอ่ะ
นี่ห้าคนนี้ครับ
ได้ครับเดี๋ยว
เวทแยกมาหน่อยครับ
เดี๋ยวต่อแถวผมเลย
เวทแยกมา
เอาต่อแถวแนวตั้งแนวนอนนะ เป็นหน้ากระดานหรือว่าแนว
แต่เราสะดวกเลยเราอยากได้แบบไหน โอเค
นั่นไง
แล้วต้องเคลื่อนที่วิธีข้างหน้าด้วยวิธีการโผล่ปะ
อ๋อเอาที่เราสะดวกเลย
ตูดคนนี้ก็นุ่ม
เดี๋ยวคนข้างหลัง
พี่เป็นเด็กชาย
สะดวกไม่ใช่เหรอครับ
เดี๋ยวผมจะแคปบัตรซ้อนนะเดี๋ยวมันจะลำบากเรานะเดี๋ยว
อะไรนะ
สี่มุม
สี่มุมไหมสี่มุมไหมเคยเขย่าอังกะลุงไหมครับสี่มุมอ่ะเคยไหม
เอางี้ ต่อแถว ปกติแล้วครับต่อแถวปกติเหมือนเราเข้าแถว
อังกะลุงข้างหน้าอาจจะเล็กหน่อยนะแต่ อะไรได้เหลือแล้วจะ
อันนี้ช้าไม่ใช่ความผิดผมนะครับคุณ SMD ได้ยินผมไหม
เดี๋ยวต้องเอาไว้ครับ สภาทำดีๆ
เขย่าอังกะลุงกับพี่ตี
เขาไม่เล่นกับกูเลยอ่ะสงสัยเอาไปเขย่า
เดี๋ยวในตีได้เขย่านะครับมีตั้มมีสายฟ้ามีอะไร
ภาพลอยมาเลยอ่ะ
กูว่าเขาชอบเลยเว้ยตะกี้เนี่ย มึงเชื่อกูป่ะเขาชอบ
ต้องติดใจบ้างอ่ะ
เฮ้ยวันนี้เดี๋ยวมีเล่นไอ้นี่ไต่เขาไต่เขา
คนต่อไปแล้วครับ
อย่าเสียสัตว์
ครับผม
เฮ้ยพี่ตี
อ๋อสวัสดีน้องเอง
อายสาว
เรามีไต่เขากัน
โอเคคนต่อไปแล้วครับ
โอเคครับ
ทำอะไรครับ อ๋อยืนเฉยเนาะ
สวัสดีครับลุง
ลุยครับลุยเดี๋ยวสภาต้องให้วอลด้วยนะอย่าลืม
เขามีบอกให้วอลด้วยใช่ไหม
ใช่ครับสล็อตพิเศษสล็อตพิเศษต้องให้วอล
ใครบอกมาครับ
ลืมบอกเนี่ยอยากกินมาม่า
ผมไม่เอาครับผมไม่เอา
พี่ตาเนาะ
ผมไม่เอาครับ
ไม่เอาเหรอครับ
พี่ต้าครับสล็อตพิเศษนี่ให้วอลเลยใช่ไหมครับ
ไม่พี่มีแล้วพี่มีแล้ว พี่ยังไม่เอาเพราะพี่มีแล้ว
พวกลุงแม็คพวกอะไรครับ
มีใครรู้เรื่องนี้ไหมครับว่าสล็อตพิเศษของ SMD
ลุงมีปะน่ะ
ใช่ไหมผมจะได้ให้เขาเลย
อะไรไม่มีจะมีได้ไงก็ขอเขา
799นะพี่อาตี๋
เขา
ได้ครับ
เขาบอกว่าโอเคครับโอเคบัตรได้ครับพี่ตอนนี้บัตรแก๊งผมอันนี้ครับพี่บัตรแก๊งผมไม่มีมีแต่เลชิปกับบออยู่กับผมเลยครับพี่กำลังเช็คชื่ออยู่
เอา789ทำไมเจอแก๊งโจรวะ
799ครับ799
โอเคคนต่อไปแล้วครับ
ไปโจรซะแล้ว
คนต่อไปได้เลย
อ๋อแป๊บนึงครับโอเค
เอ้ยใครที่แคปมาแล้วอ่ะที่แคปไปเอาวอลก่อนครับไปเอาวอลก่อน มาวอลก่อน
โอเคเดี๋ยวคนนี้อย่าลืมเปลี่ยนแท็กด้วยเด้อเผื่อเขาเช็ค
มาวอลหน่อยครับใครที่ไม่มีวอลมาวอลด้วยนะเดี๋ยว
แล้วพี่
โอเคครับ
เปลี่ยนชุดไปเปลี่ยนชุดพี่เวทเบิกรถสิ
เดี๋ยวหลุย
เดี๋ยวคนนี้ด้วยนะครับอย่าลืมเปลี่ยนแท็กด้วยเด้อเขาเช็ค
ครับ ครับ
โอเคครับ
5คนเนี่ย
แล้วต้องเอาวอลปะ
ขึ้นรถหลุยไปเลยเอาพาดอะลุงครับขึ้นรถหลุยเลยครับไปกันหลุยเลย
ไม่ต้องเอาวอลปะ
ไอ้ลุงเอาวอย่างลุงเอาวอย่าง
รอด้วยเดี๋ยวรอก่อน
สภาลุงยังไม่ได้วอลเลยครับ
โอเคคนนี้ยังไม่ได้วอลนะ
เข้าเคลียร์แล้วครับกำลังไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ให้นี้ไปตีปืน2ชุดแล้วก็ตอนเดี๋ยวตอนจ่ายค่าไอ้ไทเทเนียมกับลุยนะเดี๋ยวจัดการกันเลย
ครับ
สองอันครับได้จากหลุยมาได้จากหลุยมา
เด็ดก็
ฝากไปเปลี่ยนชุดแล้วก็ไปรวมแรงนะครับแล้วเข้าวอล799
เฮ้ยวันนี้มีไต่เข่านะไอเวทเล่นเปล่า
ไต่เข่าไหนครับลุง
แค่พูดแค่นี้กูรู้ว่าแม่งไม่เล่นแน่ๆ
ไอเกมอะไรวะพวกกูยังไม่ผ่านกันเลยชื่ออะไรนะเต๋
พีค
เกอพีคมึงน่าชอบอยู่นะเกม50 กว่าบาท
821นะครับพี่แต่ผมไม่รู้ว่าเป็นเพลงอะไรสูตร82
เขาบอกว่าสูตรอะไรนะ
821ครับ
ไม่โง่
เลข11เลข11พี่ เอาทำไมพี่ตีต้องดับปาดับ
ใช่ครับ
มึงกันด้วยคนไหมล่ะ
เอาขอโทษ
โอ้ย นักเลงจริง
พาเจนพาเจน
อ๋อขอครับ
กางเกงกูใส่กางเกงอะไรวะนะ อะไรของมึงเนี่ย โอ้ไอสัตว์กูจะนั่งหลัง
ลุงจะขึ้นทางไหนเนี่ย
กูจะขึ้นหลังแล้วมึงจะเปลี่ยนที่นั่งกูทำไมอะ
โอเคโอเค
พวกลุงฝากเข้าวอลด้วยนะครับลุง
รอเลขอะไรอะ
วอล799 799
799
ต้องใส่เกงขาวด้วยเหรอครับ
ใส่กางเกงขาวด้วยใช่ไหมตอส
ทำไมอะ
ลุงเขาฝากถามไง
ทำไมอะ
ขาวอ่ะ
ทำไมเกงขาวอะ
มันจะได้มองง่ายลุงเวลาลุงนอนหนองฟางจะได้ไปช่วยได้
ครับใส่ฮู้ดได้ไหม
กี่ทีกี่ทีกี่ที เอ้ยอีกทีหนึ่งมีใครจะ
41
แอนติดวะ
กางเกงเลขอะไรวะ
184 184
กางเกงเลขอะไรอะเกงอะไรอะ
184
ได้ละ
เอ็มดีปืน5เยอะจัดเลยว่ะไอ้เหี้ย
อะไรนะครับตอน ให้
ได้ตีได้เล่นอะไรอ่ะ
ไม่รู้
หวยถ้าเล่นไม้นี่ไรประโยชน์เลยนะ
ฮะ ซ้อมทุกวันครับขอร้อง ตัวบ้า
พี่มันเบาเสียงวอไงวะพี่
บอลเลขอะไรนะ
799ครับ ไม่เห็นเบาเลยวะพี่เต
อันหนึ่งมารวมหน่อย
แล้ว
เบาแล้วเบาแล้ว
บ้านสองบ้านสองบ้านสองมานี่เร็ว
โอ้โห
โอ้ยเหี้ย
แล้วมันยังดัง
เสียงอย่างลั่นไหนสัตว์
ว่ากูไม่เข้าดีกว่า
พวกลุงมีข้าวไหมพวกลุงมาเอาข้าว
เอาพาดเอาพาด
ขอข้าวหนะครับพี่
เขาไม่ได้อยู่ในวอ
มะเขือมะเขือมาพาดมะเขือ
ไม่มีเพนอ่ะ
เดี๋ยวผมพาไปเอาที่
มี
เดี๋ยวล่างครับลุงเอาข้าวก่อนไอดีแล้ว
372ครับ
มัน
บ้านนี้ไม่รักตรงนี้บ้านนี้ไม่รัก
โอเคมาเราจะเล่นเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมด้วย
เดี๋ยวครับ
ลุงมีข้าวกินไหมครับเอาข้าวก่อน
ครับ
ใส่อะไรมาในกระเป๋าเนี่ยเฮีย
ไม่รู้อ่ะเรือออก
ลุงไปเอาเพนกับผมอะไร
เฮ้ยกลับมารวมก่อนได้ไหมมา ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีตอน
นะครับลุงขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ผม
สายเข็มขัดสายอะไรแม่งหายหมดเลย
เฮ้ยเซ็ตลุงสวัสดีครับยัง
ไม่
เซ็ตลุงเซ็ตของยังครับ
มันผิดตัวพี่
สูตร
ก็บอกสอง
กินลง
อันนี้สูตรใครเนี่ยถอดกระเป๋าถอดกระเป๋าอันตีถอดกระเป๋าอันแล้วใส่สร้อยสาย
อะไรวะวุ่นวายไปจัดอะไรวะงงวะ
อันนี้ใครน่ะ
พี่ตี
อ๋อพี่ตีสวัสดีครับ
ใส่สร้อยสาย
เฮ้ยพาพี่ตีไปเปลี่ยนเสื้อผ้าหน่อยคนนึงเร็ว ไม่พาพี่ตีไปเปลี่ยนก่อน
ถ้ากูต้อง
พาพี่ตีไปเปลี่ยนก่อนเร็วๆตอนนี้เลย
พี่ขึ้นหน้าผามาดิขึ้นหน้าผามา
เฮ้ยกูต้องไปเอายา
เอายาเท่าไหร่ลง
ยา50 อัน
เลขอะไรครับ
กะเกาะ20กะเกาะ29เลข1063
เดี๋ยวผมให้ลุงเพแล้วกัน1063ลืมหยิบเพนมาว่ะต้องไปเบลล่างไปต่อแบบเดียว
ไปกินพาลุงไปฝากเติมให้ลุงด้วย
ไปเติมในเบลล่างกูมีของอยู่
มา
ในรถอ่ะ
อีก2 คนใครยังไม่เข้าอ่ะ
ใช่
ไป
ฮัลโหลอีก2 คนใครยังไม่เข้าวอดูอะไร
ฝากเช็คชื่อหน่อยฝากเช็คชื่อหน่อยพี่เดี๋ยวพี่ทำลง ดิกรีเฟก บ้านหนึ่งครบ
เอาจริงๆนะเว้ยเหมือนคนที่นี่แม่งขับรถไม่เป็น ที่มันขับรถไม่เป็นนี่คือรถมันแรงเว้ย เหมือนขับรถไม่เป็นอะรวมถึงตัวกูด้วยน่ะพอมาขับรถที่นี่เหมือนขับไม่เป็นอะ ดูแม่งวิ่งเนี่ย คือมันไม่ได้แรงเวอร์อะไรขนาดนั้นเว้ยคือมันแรงโดยที่ว่ามันต้นมันแรงเกินเว้ย ต้นมันแรงอ่ะปลายมันไม่ได้แรงปลายที่แฟมแม่งแรงกว่าวิ่ง400 300อ่ะแต่ที่นี่ผมมองว่า มันแค่ต้นมันพุ่งเกินไปจนมันคุมไม่ได้อ่ะแบบ0 ถึง 100อ่ะ
ดีแล้วครับ
ไอ้กูมีอยู่นะท่านในตู้อ่ะเดี๋ยวดู
เพนน่ะเหรอ
ใช่ใช่ใช่เก็บไว้อยู่
ซื้อไปทำอะไรอ่ะพี่
มีอยู่20
ดีแล้วลุงขาดเอาเก็บเข้าตู้ไปเลยได้ลุงผมให้เต็มเลยลุงไอดีเลย
1063
ไอดี
อะไรนะครับ
10
เอ้นั่นครับพี่ผมสายสนอยู่
เกาะด้วยนะ
ครับ เอาข้าวด้วยมันลุงมีข้าวกี่จาน
ข้าวไม่มีสมองอ่ะ
เอาข้าวในข้าวไม่มีกาแฟใช่ไหม
ใช่เอ้ยมีแล้ว
รับข้าวมีกี่จานครับ
ข้าวมีแล้วมี3ได้อยู่ได้อยู่